แต่ว่าเพื่อนผมยังไม่จบแค่นั้นนะฮะรู้อยู่แล้วนะว่าตัวเองเป็นคนชนะนะครับไม่ยอมปีนลงมาดีๆนะครับพอมันกระหายชัยชนะแล้วมันจะกระโดดลงมาครับทุกคนทีมงานต้องแบบห้ามไว้เต้ไหมพอพอพอลงมาดีๆชนะแล้วชนะแล้วทำได้แล้ว
ผมรู้ความฝันว่าเขาอยากเป็นเหยี่ยวเขาอยากบินและการตกลงมาในบ่อไม่น่าเจ็บมาก ต่างคนอื่นต่างห้ามแบบนี้ครับ ผมบอกว่าอืมอืมอืมตรงลงตรงเนี้ยเอาลงให้แม่นๆอ่ะลงตรงเนี้ยอืมตรงเนี้ยตรงเนี้ยสุดท้ายครับทำให้คุณเตครับกระโดดลงมาครับวิวปัก
กูจะกระโดดลงไปกูจะกระโดดลงไป ให้กำลังใจกูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนั่นจะทำอะไรอะเต้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ นั่นไงเจ็บไหมล่ะเฮ้ยโอ้ยจะเป็นเตตะวันหรือเตตลกกันแน่เนี่ย
เขายังไม่พอใจครับความดุร้ายนั้นเขายังไม่หายไปครับเขาต้องใช้ความเย็นเข้าสู้โดยการกระโดดลงน้ำอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อให้หัวของเขาเนี่ยเย็นลงเย็นลงครับกลับมาเป็นคนได้อย่างปกติ
กูจะกระโดดอีก คนบ้าคน